สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง kawtoo one Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกมนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน ครั้งนี้หนูจะเล่นให้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะทุกคน เอาจริงหนูจะเล่นให้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะ จริงๆเนาะ เออ <coughs> เป็นไข้ นิดหน่อย แต่ก็สู้จะทำคลิป อยากให้มีผู้ติดตามเยอะๆไปเลย ตอนนี้ มีแค่สิบสามคนเอง โอเคขอไปเล่นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา โอเคค่ะ เราก็ถึงด่านที่สิบสี่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อเลย โอ๊ย ตาย อาจจะ เอ่อ พูดดัง มาก นะคะ ได้หูฟังใหม่ เอ่อแบบ เป็นไข้ค่ะ อันนี้ง่ายมาก ใครว่าอันนี้ด่านที่สิบหกง่าย เม้นมาหน่อย อาจจะมีเน็ตหลุดหน่อย เพราะฝนตก เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะ ก็เลย ก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ถ่ายแล้วอะ แต่ว่า คิดถึงทุกคนเลย ก็เลยถ่ายนะคะ ทุกคนกดไลค์ให้เราด้วยนะ ทุกคนเอาแต่ดูอะ ไม่ไม่เคยกดไลค์เลย ใช่ไหม ช่องเก่าของเราอะ แต่ตอนเนี้ยเราไม่ค่อยได้ถ่ายช่องเก่าแล้ว ช่องเก่าของเราห้ามไป search หานะ เราไม่บอกว่าช่อง <gasps> เพื่อน อะไรอะ โอ้ยเขาถึงด่านนั้นแล้วทุกคน เราขอตัวไปเล่นก่อนโอ้ ทุกคนคะหนูเล่นถึงด่านที่ สี่สิบสามแล้วค่ะ เล่นได้เยอะมาก เดี๋ยวขอไปเล่นก่อนนะคะ ถ้าถึงด่านหนึ่งร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยว ถ่ายค่ะ คือทุกคนหนูเล่นอยู่ดีๆมันก็ออกอะ่ะ คือไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์และติดตามให้ช่อง เอ่อ ช่องอะไรนะ ช่อง kawtoo one Channel เลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เออ